เชิญครับเชิญครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
นี่ไงคนนี้สวัสดีครับคุณลุงเป็นเจ้าของที่เหรอ
ครับ
ผมอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วคุณลุงทราบไหมว่าที่เขาเอามาทิ้งเนี่ยผิดกฎหมาย
ก็ไม่ทราบเขาบอกว่าเป็นดินเอาถมที่ได้ ผมก็เอามาถมที่แล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอาเงินเอาทองอะไรกับเขาด้วย
ในทางตำรวจนะพี่ตำรวจ
ของคนสวยอะไรนั่นนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียง
เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวอย่างนะครับเก็บตัวอย่างแล้วก็ผมลงไปบันทึก
ไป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 ทางสี่แยกกบินสี่แยกกบินแล้วก็ไปทางไอ้
อยู่ขวามือ
ขับรถตามตำรวจได้ไหมเอาแต่ว่าเอาบัตรไปได้ไหม
พนมสารคาม
ตำรวจขึ้นไปคนละคัน
เออดีกว่า
ดีกว่า
แน่นอนครับ
อ่า
สองเดือนแล้วครับ มีเป็นปีแล้ว
บ่อนะเป็นปี
บ่อเป็นปีพื้นที่ไหมครับผมไม่ได้คำนวณ
เลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแจ้งมาทางที่นายอำเภอกบินทร์บุรีแล้วก็แจ้งมายังผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดได้ลงพื้นที่
เจอรถ
ครับ
รถบรรทุกอ่ะ
ครับ
ประมาณกี่คันนะพี่
ก็ห้าคันตามที่เห็นตามที่ว่า
ห้าคัน
แต่
แล้ว รู้ไหมว่ามันเป็นรถบรรทุกอะไรมาครับพี่
ก็ไม่รู้เนาะรู้แต่แค่ว่าขยะ
อ่า ขยะ
ที่จะมาทิ้งเนาะ
เอาแล้วเรา บอกกับเขาว่ายังไงอะพี่ตอนที่มาเจอเขา
ก็ให้เขา ไอ้ไม่ต้องออกไปจากออกจากพื้นที่
อืม
ผมก็แจ้งนายแล้วก็นายก็ บอกว่าให้สกัดรถไว้ก่อน
อืม ครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เห็นมีมา เอามาทิ้งใช่ไหม
ก็ เมื่อวานนี้นักข่าวก็มา
อืม
อะไรก็มาปอก็มา
อืม
แล้วก็อบตหน่วยงานที่รับผิดชอบ
อืม แต่วันนี้ก็เจออีก
วันนี้วันนี้ผมสังหรณ์ใจไง
อ่า
คือว่า วันนี้น่าจะมาอีกไหม
อ่า
ก็เลยมาดูก่อนเพราะว่าวันนี้นายอำเภอจะลงพื้นที่อยู่แล้ว
อืมก็มาเจอพอดี
พอมาเจอพอดี
อ๋อ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ รถบรรทุกนั่นอ่ะมันบรรทุกมาเต็มเลยใช่ไหม
ไม่เต็มครับ
อืม
เพราะว่าน้ำหนักมัน
อ๋อ
มาไม่ไหว
ครับ
แค่ครึ่งรถนี่ก็น้ำหนักน่าจะเหมือนดินแล้ว
ครับพี่
ตอนนั้นเขาก็หยุดไปเขาก็เพิ่งจะมา
มากี่พ่วงอะพี่
วันนี้มาห้าพวก
เขาบอกไหมว่ามันเป็นอะไร
เขาบอกผมว่าเป็นดินผมเอาดินผมจะมาปลูกยูคา
เหรอ
ครับ
ของพี่มีประมาณกี่ไร่อ่ะ
ที่ไม่มันก็ถมไม่ไม่ไม่มีเยอะถมมาแค่เวิ้งเนี่ยครับ
อืม
ไม่ได้ผสมทั้งหมดนะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาบอกไหมครับว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรยังไง
เขาก็เอาไปตรวจสอบก่อนมันจะมีพิษไม่มีพิษยังไง
อ๋อครับ
อุตสาหกรรมเขาเก็บไปแล้วเก็บตัวอย่างไปแล้ว
ผมได้รับแจ้งจากท่านนายอำเภอนะครับเจอท่านได้ข้อมูลจากชาวบ้านชุมชนว่ามีการแอบเอา กาก สายไฟนะครับซึ่งซึ่งเอามาทิ้งในพื้นที่แล้วก็ท่านผู้ว่าได้ประสานผมมาเช้านี้ผมก็ลงพื้นที่ร่วมกับทีมวิศวกรของอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาเจอในที่เกิดเหตุก็เจอหลักฐานพยานคือรถขนเนี่ย รถสิบล้อหกคันรวมทั้งคนขับซึ่งให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ว่าได้ขนของเสียเนี่ย มาจากจังหวัดชลบุรีและจากเชียงเทรานะครับเดี๋ยวผมจะมีหนังสือประสานไปยังอุตสาหกรรมทั้งสองจังหวัดในส่วนของในพื้นที่เนี่ยผมก็ได้เก็บตัวอย่างเพื่อเอาไปวิเคราะห์ศูนย์เตือนภัยนะครับภาคตะวันออกที่ชลบุรีของกรมโรงงานว่าเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่แต่ว่า โดยข้อสันนิษฐานดูในเบื้องต้นแล้วน่าจะเป็นวัตถุอันตรายแล้วก็หลังจากนี้ก็ให้รถทั้งห้าคันเนี่ยไปที่โรงพักสภ.ในพื้นที่และผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีหลังจากนั้นเนี่ยทางสภ.ก็จะเรียกผมสอบแล้วก็เรียกพยานหลักฐานในการสอบและส่งศาลส่งอัยการเพื่อฟ้องศาลดำเนินการต่อไปนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ได้เจอเจ้าของพื้นที่ซึ่งเป็นคุณน้าคุณน้าบอกว่าไม่ทราบว่าเป็นของเสียวัตถุอันตรายตามพรบโรงงานพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าคิดว่าเป็นดินเพื่อจะเอามาปลูกต้นยูคาลิปตัสก็ทำมาประมาณสักสองสามอาทิตย์แล้วนะครับก็เพิ่งทราบข่าวก็วันนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ลงพื้นที่ให้ความร่วมมือแต่ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นถ้าฝนตกขึ้นมามันก็จะมีกลิ่นเหม็นอย่างเนี้ยเราก็ต้องดูข้อกฎหมายตามข้อสั่งการของตำรวจและทางอัยการก่อนนะครับในเบื้องต้นครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ปราจีนบุรีไม่ใช่ถังขยะโลกหนึ่งสองสามปราจีนบุรีไม่ใช่ถังขยะโลก หนึ่งสองสามปราจีนบุรีไม่ใช่ถังขยะโลก ปราจีนบุรีไม่ใช่ถังขยะ
น้ำดำเวลาฝนตกสัญชัยก็จะปล่อยสีดำลงคลอง เละแถบบ้านหนูเละจังหวัดปราจีนอีเละถ้าคืนเป็น อี อี ซี นะพอดีแหละมันเหยียบศักดิ์ศรีความเป็นคนไทย หนูรักศักดิ์ศรีมากเลยอ่ะ ถ้าทุกวันนี้มันขากหน้าบ้านเรากันแล้ว เรื่องจริงมันจะให้เกิดเหรอมันอยู่ที่
ฟ้าทะลายโจรทีละสามร้อยตันเนี่ย เราไม่ต้องการขนาดนั้นเราต้องการ อาชีพสำหรับ
ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มปราจีนเข้มแข็งนะครับมายื่นหนังสือแล้วก็มาพบปะกับเลขา อี ซี นะครับดร.จุฬา เพื่อมาแสดงความกังวลนะครับสำหรับพี่น้องชาวปราจีนบุรีว่าวันนี้ อี ซี ไปที่ของเรา ไปที่ปราจีนบุรีนะครับว่าเรากังวลเรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งความเห็นของผมก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมนะครับที่จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับที่จะมีโรงงานใหม่ๆเข้ามาจำนวนมากนะครับมีการพัฒนา ระบบเศรษฐกิจใหม่นะครับซึ่งการไหลบ่าของผู้คนนะครับที่มาจากต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งจากในประเทศเองรวมถึงทั้งต่างชาติจากการลงทุนต่างๆนะครับมันจะทำให้พี่น้องชาวปราจีนบุรีปรับตัวไม่ทันนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างทางสังคมโครงสร้างทางเศรษฐกิจต่างๆจะถูกกลืนหายไปในระบบ การพัฒนาเศรษฐกิจที่ ใหญ่โตนะครับแล้วก็ไม่สร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นจริงๆนะครับวันนี้ปราจีนบุรีเราผมคิดว่าการพัฒนาด้วยการสร้างจากฐานทรัพยากรท้องถิ่น เป็นเรื่องที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเรามี ของดีที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรที่พูดถึงเรื่องสมุนไพรพื้นที่ไม้ขุดล้อมนะครับการเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืดนะครับการท่องเที่ยวต่างๆเกษตรอินทรีย์สมุนไพรนะครับที่คิดว่ามันเป็นพื้นฐานของพี่น้องชาวปราจีนบุรีทำให้คนเล็กคนน้อยนะครับอยู่ได้ด้วยชุมชนท้องถิ่นจริงๆนะครับมีสินค้ามีบริการมีรีสอร์ทที่เป็นชุมชนขนาดเล็กนะครับที่สามารถพึ่งพาเศรษฐกิจท้องถิ่นได้จริงๆนะครับเราคิดว่าการพัฒนาแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้อง ขยาย อี ซี ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้เรายังไม่ถึงเวลานะครับบ้านเมืองเรายังไม่พร้อมนะครับที่จะรองรับ อี ซี ที่เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่รวมถึงการรองรับต่างชาติการพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆเรายังไม่เพียงพอนะครับ
ชื่อว่าถูกกฎหมายก็จริง แต่การทำงานด้านในกับ เราไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลยเละเทะเช่นหนองหอยโมเดลเนี่ยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในเรื่องของจีนเถื่อนจีนเทานี้เรามาธรรมศาสตร์นะครับเพื่อที่จะมายื่นหนังสือนะครับคัดค้าน อี ซี นะครับแล้วก็ นำข้อเสนอของประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับในการที่ธรรมศาสตร์ได้รับ ทุนงานวิจัยนะครับในเรื่องของ อี ซี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราก็ยังเห็นว่าการทำงานวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้ครับยังไม่โปร่งใสเนาะยังมีข้อติดขัดที่ประชาชนยังเคลือบแคลงใจหลายประการในเรื่องของการรับฟังเช่นการไม่มีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับในเรื่องของอาการทำข้อมูลนะครับที่ไม่ครอบคลุมในทุกชนชั้นอาชีพหรือประชาชนในจังหวัดปราจีนบุรีก็ต้องบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยนะครับไม่รู้จัก อี ซี ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่การที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าไปทำงานวิจัยแล้วตั้ง แบบสอบถามต่างๆเนี่ยครับทำให้มันเหมือนประชาชนเองก็ตอบไปโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรในเรื่องของการมาของ อี ซี เลยฉะนั้นคำตอบที่ได้มันไม่สะท้อนของความเป็นจริงว่าเขาเข้าใจดีหรือไม่ว่า อี ซี มันคืออะไรแล้ว อี ซี อ่ะที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้อ่ะมันจะมาสร้างผลกระทบหรือว่าสร้างผล ที่ดีกับชีวิตความเป็นอยู่เขาอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่เราเข้ามาแล้วก็ เรียกร้องให้ธรรมศาสตร์นะครับตั้ง ข้อ ในการที่จะซักถามประชาชนใหม่นะครับหรือนะครับให้ทางธรรมศาสตร์เองนั้นนะครับ ดูในเรื่องของประชาชนที่เข้ารับการ ตอบแบบสอบถามหรือทำวิจัยเนี่ยครับให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบให้มากที่สุดนะครับซึ่งเราก็มองว่าณปัจจุบันเนี่ยครับการสอบถามของธรรมศาสตร์นั้น ไม่น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็คิดว่างานวิจัยชิ้นนี้ครับมันก็ยังเป็นผลที่จะทำให้ธรรมศาสตร์เองนะครับ ในการที่จะรับงานซึ่งไม่ครอบคลุมประชาชนในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี